อ่าตอนนี้เรากำลังสินำหาเป็ดนะทุกคน <laughs> ตอนนี้กำลังสิไปได้เป็ดมาเขาคอกจ้าเดี๋ยว มื้อนี้สิได้ยากหรือบ่ยากถ่าเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเมื่อวานนี้ปีนกระโพนตัวนั้นนะ มันปีนกระโพนตัวนั้นอยู่ในกระพุ้มบ่ออกบ่ไปบ่มาเนาะทุกคน นี่ ตอนนี้เอาสามตัวนี่เขาก้อนเนาะเป็ดตัวนี้ อีกอีกสิบเอ็ดตัวเดี๋ยวไปนับหาก่อนว่าอยู่ไส <laughs> เดี๋ยวไปกับน้องเมื่อวานนี้สี่หาคนสี่คน สี่คนดัดเป็ดเนาะทุกคนได้มาหอดคอกแล้วมันก็ลงน้ำซา ลงน้ำซาแล้วมันก็แล่นขึ้นมาแล้วก็ไล่ลงไปให้หน้า <laughs> ลัดไปลัดมาอยู่เนาะทุกคนเนาะ ย่างไปเถอะเนาะ
ยาก
แค่นี้เป็ดเป็ดตัวนี้มันมันในบ่ยากเนาะทุกคนลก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 
ว่าไทยกลุ่มได้ยากก็ยากว่ะ
<laughs> ดก
มีดมีดก่อนถามหมูมาจึงกินพร้อมกัน
โมกระห้องกินเขาวอยู่กินห้ามอยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวมาแต่ได้เป็ดจังสิเกลือ ดกงาง หืม
ตกตกตก
แค่นี้เป็ดอยู่นี่มันบ่ลงซาเนาะทุกคนมันได้บ่ยากกว่าไหน
บ่เรียนยาก
อัดไว้ก่อนบัดมาเฮาจังไขเดี๋ยวมันสิออก จ้า ไปทุกคนอุปกรณ์เตรียมพร้อมใหม่คนอ่านกับน้อง <laughs> ไปหมอเป็ด
สิไปหมอเป็ด สิไปหมอเอา
เออ หมู่บ้านนี้วุ้ยได้อยากเป็นอยากเป็นซูโม่งทุกคนนำหาก็เป็นเกือบบักโดน นี่หมู่บ้านนี้มันขึ้นกระโพนบ่นี่ทุกคนนี่ มันขึ้นไปอยู่จอมพุ่น ได้บ่ไปบ่มา
อืม
เออ หัว ไปเฮา สิไปเมืองได้เลยก่อนนี่จักมันอยู่บ่อนใดเนาะทุกคน เมื่อวานนี่ก็อยู่ใน ฮะ มา นี่เขาเฮาก็ย่างสำเนียแล้วทุกคน <laughs> ย่างให้นี่แล้วก็ให้ข้างๆพูนเนาะ
สร้างให้บ่
อืม สามบ่ บ่สองไห้แต่ว่าแต่ว่าตัวหันมันไห้ยาวสุดเลยเนาะทุกคนเนาะมันไห้ยาว อันนี้ไห้หนึ่ง เมื่อวานนี้เบาเนี่ยเบาเนี่ยเบาเรื่องในเป็ดให้ทุกคนเมื่อวานนี้ ในเป็ดเมื่อวานนี้ให้ทุกคนฟัง เป็นน้ำหาอยู่หน้าทงนั้นก็บ่เห็น น้ำแถวนี้ก็บ่เห็นหุ่นมันไปดีอยู่ไหนพูนทุกคนบอลบ่เคยไป ไปดีอยู่ไหนพุ่น ฝนก็ตกอยากหายก็บ่อยากหายอยากไล่เป็ดว่านี่น้ำหาเป็ด มาก็ มาก็บ่เข้าอีกคอกอีกเนาะ ดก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 เดสลำเสียงอยู่นี่ นี่ มื้อนี้เห็นไว้ทุกคนมื้อนี้เห็นไว้อยู่พี่ดำ อยู่อุ้มพี่ <laughs> มื้อนี้เห็นไว้ทุกคนหืม
เห็นได้อะไรเนี่ย
บ่ไหวตีเพิ่น <laughs> บ่ไหวตีเพิ่น ถือไม้ถืออุปกรณ์เตรียมพร้อม <laughs> เมื่อวานนี่ยังหายดีทุกคน มันไล่ไปบ่มาบ่ขึ้นบ่ลงหาก็ บ่เห็น ฝนก็ตก นี่จ้ะให้ ที่เกี่ยวแล้วเนาะทุกคนนี่แล้วก็ย่างจูนี่เนาะทุกคน แต่ยาวแต่พูนหอดสุดพูนเนาะทุกคน
โอ้จงให้เซยเนาะ
สุดพูนตรงนั้นเออบอลหามันบ่ บอลหามันบ่ทันสุกเขาก็เลยป้าวางไว้นี่ทุกคน
เนื้อเบียนให้เซย
นี่บอลนี่ <laughs> ไป นี่ ดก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  ไปใส่ละเดินไปใส่ละ มึงนึงเขาได้ยินเสียงคนดินน้ำอยู่นี่ คน
นั่งไก่สู้บ่
ย่างไก่ๆตัวก่อนจัง ว่ากันเนาะทุกคน
เป็นสิ่งที่
อย่าสุตีนขี้ <laughs> ปีนกระโพด อู้ ดกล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 ก ถ้าตรงไหนยังเขาไปแล้วแสดง ยังเขาไปบอลคนมันอยู่บ่ เอิญมันเมืองตีเฮาเอิญลองเอิญบ่
พวกเขาหามหามเนี่ย
ดกลกลกลก บ่เอิญมันเอิญมันก่อนบ่มันอยู่จุดไรเฮาจังไปรัดมัน ดกลกลกลก แฮ่ดีแล้วเดิมดีแล้ว บ่ได้ยินเสียงอยู่สิเริ่มดีแล้วอยู่นี่แหละทุกคนแต่ว่าดี ไป สิพาไปทุกคนไปผจญภัยนำหาเป็ดได้เป็ดนำกัน เฮาก็ยังบ่ได้หรอกเนาะทุกคนนั่งสองไห้นี่ไห้นี่เนาะทุกคนไห้นี่นี่ยาวหอดผีเลยหอดสูดพุ่น อู้หอดสูดบอลกระโพนมีเลยเนาะทุกคนนะคะ ไห้เทิงอันไห้หนึงบอนนี้เนาะบอนที่มันบ่ทันได้เกี่ยวเนาะทุกคนยังสองไห้ คือสิได้เกี่ยวเองเนี่ยเนาะมันยังน้อยเดียว ดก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  อยู่บอนได้เด้สลับ ดีเฮาอีกอ่ะ นี่ นี่ย่างเขามาบูเขามาอยู่ไหนพี่ทุกคนนี่ไม่แนวให้ทุกคนเบิ่งเนี่ยอันนี้ตัวมันอยู่น้ำปลาเขานี่นะงามงามทุกคน นี่ เป็นแบบอันนี้เลยเนาะนี่ <laughs> งามงามทุกคนแบบแบบแบบปลาลาวเนาะ <laughs> ปลาลาวอยู่ในทะเลนะ <laughs> มินมินทะเลนะอืมนี่ งามงามเนาะทุกคนเต็มเลยน้ำไหน่ะ น้ำอันนี้นี่จ้ะ สวยงามมากเลยนี่ อยู่หันบ่ นำหาต่อทุกคนบางหนึงนี่บ่แม่นเป็ดเฮาเสียงเป็ดคน นี่เฮือนเราอยู่นี่บ่นี่ <laughs> บ่แม่นเป็ดเจ้าของฮะ น้องไปหาอยู่พูนเดี๋ยวเฮามาหาทางนี้เนาะทุกคน นำหาอีกหวย เห็นบ่ เห็นบ่ กะตี พุ่นไปไปนำหาอยู่ในเฮือนบ่อนเก่าบ้านนี่ปะ นี่ล่ะจ้าทุกคน นำหาเป็ดแต่ละมือบ่แม่นเรื่องง่าย <laughs> บ่แม่นของง่าย นำหาเบิดคุทงบ่เห็นก็ต้องได้นำหาเนาะทุกคน ฝนสิตกส่ำใดก็ต้องได้นำ นี่แหละ พี่ใหม่สิเตรียมมาตีเป็ด <laughs> เมื่อวานเมื่อวานนี่อยากเอาเบาเรื่องเก่าอีกแล้วเมื่อวานนี่อยากหายแห้งมันดีอยู่เทิงกระโพดเนาะทุกคนดีเอาใหม่เอาอีสังตีแล้วมันก็บ่ออกมาบ่ปากบ่ติง ตัวเองห้องห้องสิน้องว่าห้องใส่สาวคำสาวกันทดี ไปเอาผ้ามาตัวเองว่าบ่พอข้าวน้องย่างว่าตันหอลงสีเสียงห้องดังขึ้นกาบกาบหัวเดียวสงสัยยานผ้า <laughs> สงสัยยานผ้า อืมเฮ็ดดีเพิ่น เดี๋ยว คือก่อนสิไปทางใดต่อก่อนเนาะทุกคนเนาะ คือสิแม่นเดี๋ยวสิเข้าไปหาอยู่เบื้องในพุ่นก่อน ไป <laughs> เดี๋ยวตีอันนี้ได้นกก่อนนกมากินเขาอีกเดี๋ยวทุกคน นี่ โอ้คุณบินหนี้เลย พอแหละไป แดดแดดทุกคนยังแดดอยู่หามุกป่ายเลยยังแดดอยู่ หัวก็บ่ทันได้เอาเขาเนาะ อึบ หัวเฮาหัวเฮา ลูกจะไปไสโอ้ลูกอยู่พุ่นลูกหัวอยู่พุ่น นี่ อ้อปวดแขน <laughs> ปวดแขนนี่จ้ะ เอาให้เกี่ยวเดียว <laughs> เห็นแบบแบบเห็นแบบแบบอยู่นี่ <laughs> เห็นอยู่บนนี้เนาะ บัดแต่มันได้ยินเสียงเฮานะทุกคนมันก็มิดมันก็ยืนจอดโดดบ่บ่ไปไสโดดดกลกลกลก นี่ดิ นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วไปเลยทุกคนนี่อยู่ในป่าเขาบ่นี่ทุกคนจุ่มหนึ่งอีกจุ่มหนึ่งอยู่เพื่อนผุนน้องว่า ขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันมัน เป็ดกลุ่มนี้มันแยกกันเนาะทุกคน <laughs> มันแยกกลุ่มกันกลุ่มหนึ่งหาหาโตกลุ่มหนึ่งหกโต เพราะว่าเลี้ยงไงบ่ซ้ำกันเนาะทุกคนเลี้ยงคนละเทื่อมันก็เลย บ่คุ้นกัน นี่เฮาสิได้บูปลาเขาไปรัดมันเนาะทุกคน คันบ่รัดน่ะมันสิย่างไปพุ่นเลย พี่เฮาก็เห็นคือกันอยู่พี่ จะมาไล่รถเฮาสิได้ตัวนี้ ได้คนละฝูงกับน้องนะ ไป หมูปลาเขาไปโดดเนาะทุกคน เหยียบ ไม่ได้เหยียบเขาหรอกเนาะ ก่อนเฮาเสียอันนี้มันเฮาต้องรัดหลังมันก่อนถ้ามาเสร็จมันไปเลยเนาะทุกคน บ่รัดมันมันแลนไปเลย จักอยู่บนไหนล่ะ <laughs> มาสัญญาดกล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 กดกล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 ก ใส่ละ ไปไว้ไว้คนเอ้ยดกลกลกลก มีดอีกนะ <laughs> อืมเป็ดเนาะเป็ด ลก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  <laughs> ใบเขามันบาดขา ใบเขาบาดขาเนาะทุกคนลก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  น่ะดีเฮาอีกอ่ะ ไหมในมือสั่นทุกคน <laughs> ไหมในมือสั่น อืม ทุกคนไปแล้ว ได้ให้หนึ่งมาดีอยู่ให้หนึ่ง ไป ผุนขาวๆไปผุนเดียวทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ผุน <laughs> แนวสิไหลแนวสิแลน เมื่อบ้านนี้สงสัยมันเขียดทุกคนเป็ดเขียด บ้านนี้ไข่สามหน่วย เก็บมือเสาไข่ได้สามหน่วยเนาะทุกคน ผุน อืม นั่นแดนนะทุกคนแลนแล้วคุณ อืม แลนน้ำมัน แลนน้ำมัน ต้องได้แลนน้ำเนาะทุกคนเดี๋ยวมันสิไป ผุนไว้ไว้ทุกคน ไปเขาขอเกาอยู่นี่ดงซาแหละบัญชีเรียบร้อย นี่ ผุนด้อยดังแดงดังแดงอยู่ซาผุนสลามไปรัดผุนด้วยบ่นี่ รัดนั่นผุนเคาะผุน รัดเนาะทุกคนสามสี่คนแต่ละมือดัดเป็ด นี่ ยังอีกอันยังอีก ยังอีกตัวหกตัวเนาะทุกคนนี่ นี่ แต่ละมืออะไรกับสิประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> เฮ้ยเมื่อย เดี๋ยวขึ้นไปหันบ่ได้เขาขอกก็ได้หันทุกคนบ่ได้อยากเขาขอกแล้ว ฝุ่นลงให้หน้าฝุ่นแดนไปเลย เข้าแล้วทุกคน นี่ตัวหาโตเขาแรกกับตัวนี้โอ้ยเหมือด นี่จ้าตัวหาโต เขาแล้ว <laughs> แต่ละมือนี่วี่มาขี้หินน้ำเป็ดจนสิเบิดเครื่องเบิดน้ำคูซาเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวสิไปนำหาโตหกโตวะเนาะทุกคนวันนี้ ไป ไปนำหาโตหกโตอีกต่อทุกคน ดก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  มันแล่นไปทางไหนสลัมเขาเรียกว่ามันอยู่เบื้องนั้นเบื้องเก่าบอนเก่า ตัวหาโตเขาเดี๋ยวทุกคน มีอยู่หินจนเมื่อยแค่แนวมือนี้มือนี้ได้ง่ายทุกคนได้ง่ายเท่ามือนี้สะเดา เขาไว้ไว้ เขาไว้มือนี้ เดี๋ยวถาเบิ่งตัวหกตัวนี่มันสิเขาไว้บ่ ตรงเบิ่ง แต่ละมือดุดน้ำเป็ดเนาะทุกคน ตื่นเช้ามาแต่ละมือหันบ่มีไผอยากปล่อยเป็ด <laughs> นี่แต่ว่าค้างมันไว้หันแน่โลดบ่ต้องปล่อย <laughs> บ่ให้มัน เหยื่อก็มีให้กินเนาะน้ำก็มีให้กินบ่ต้องปล่อยค้างมันไว้อยู่หันแดะ <laughs> มันได้ยากเนาะทุกคน ใช่เด้ มันว่าขึ้นมาแล้ว
พามันไปอย่าดกอยู่เด็กเด้อ พามันไปพามันไปก่อน
มันบ่ไปมันแดนมาคือ มันบ่ไปมันแดนมาคือ นี่ทุกคน
ดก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 
ฟ้าว มันสิลงสา สาอยู่ทางดังก็มีเนาะทุกคนนี่
ดกดกดก
นี่มันอยู่บ่นี่ ดีมันก่อน เขาสิย่างไปสวนบางนั้นเด้อบางกูซาเด้อ เจ้าดืนลาจินเด้อ แต่มือแต่ละมือย่างหมูปลาบูดงจังซี่แหละทุกคนเอ้ยโอ้ ยายาบัดคะ อืม ไปไว้เป็นใบทุกคนข้าวเดียวพุ่นหอดกลางให้หน้าพุ่นเนี่ย ผู้ใดอยากกินขาเป็ดมาเลยทุกคนเออผู้ใดอยากกินขาเป็ดผู้ใดอยากกินต้มเป็ดมาเลยทุกคนเด้อใครอยากกินต้มเป็ดมาโลดแม่สิต้มให้กินเด้อ <laughs> แม่สิหม้อปอกหม้อปอกให้กินโลด <laughs> เป็นจังไดกับเป็ดนี่ ใครอยากกินต้มเป็ดมาเลยสิต้มเป็ดสุกิน อยากหายแล้วเนาะทุกคนเมื่อย เมื่อยไรน้ำมัน ใครอยากกินต้มเป็ดมาโลด ดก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 ด พุ่น คนมันดีอย่างแนบนี่แนบเนียน ดกดกดก ถือเกือบ เกือบนี่สองคูแล้วทุกคนทิมมาอีผุนคูนึง เมื่อเมื่อหอเทือนเอาอีกคูนึง บ่ไว้เหยียบน้ำเนาะทุกคนขานี่กับบาดบ่ได้เอาหญ้ากกเข่าบาด ไป จัดการมัน นี่ปอนหัวออกมาเดี๋ยว อืม เป็ดเนาะเป็ด มา ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวลงซ้ายอีกนะสามคนถามมึงเดี๋ยวลงซ้ายอีกอืม เนี่ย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 ลงซ้ายเรียบร้อย อืม เรียบร้อยทุกคน เมื่อย ลงซ้ายเรียบเรียบร้อยทุกคน ไป ลงแล้วบ่ยังบ่ทันลงบ่ โอ้เดี๋ยวเขา เขาสิไปรัดเบื้องนั้นเด้อเขาสิไปรัดอยู่ขอกหมู มันบ่ทันลงทุกคน แต่ก็คาดว่าอืม ลงแล้ว <laughs> นี่แหละจ้ะทุกคน ได้เป็ดแต่ละมือบ่เป็นของง่าย ไขประตูออกมาว่าจะเอาตัวนี้เข้าพี่ลงมาบ่สองออกมาบ่สองเนี่ย นี่เฮ็ดจังไดกับมัน หมอกินบ่ <laughs> นี่ทุกคน เขาไปแล้วซ้ำเขา <laughs> จะสิขามันถิ่มพุ่น ว่าแต่ข้าเต้นเมื่อยว่าแลนออกอีกหอบสองทุกคนเอ้ย <laughs> ออกวัดขอกวันนี้ไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เฮากับสิโคจบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วทุกคนขอบใจที่เข้ามาชมนะคะว่าติดตามจ้าไปกันเด้อ บ๊ายบาย <laughs>